ตอนนี้ก็นั่งหลบแดดอยู่นะคะ ขนาดเช้าๆนี่แดดยังร้อนมากเลยค่ะที่นี่นี่ สวนหน้าแล้ง ใบไม้ก็ มีสีน้ำตาลนะคะ ถึงจะให้น้ำอยู่แต่ที่นี่ร้อนมากนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อันนี้นั่งพักเหนื่อยอยู่ค่ะ ทำสวนมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้อัดวิดีโอ เพิ่งจะมีเวลาได้อัด ปลูกไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่จะบรรยากาศเขียวสดชื่น สวยงามมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็ พยุงเขาไว้ก่อนให้ถึงหน้าฝน เพราะมันร้อนจริงๆค่ะ แสบไหม้เลยขนาดรดน้ำอยู่นะคะเนี่ย ดู ตอนนี้ปีนี้อากาศร้อน แต่ก็ร้อนทุกปี เพื่อนๆทำอะไรกันบ้างคะ ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ย แวะมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ